ถ้าพูดถึงเรื่อง diet ของการฟิตหุ่นนะเพื่อนๆมักจะเคยได้ยิน 2 คำนี้อย่างแน่นอนนะคำแรกก็คือ bulk phase นั่นเอง ใช้เรียกช่วงการกินเยอะๆ เพื่อเพิ่มน้ำหนักและมวลกล้ามเนื้อ ซึ่งข้อดีก็คือสามารถเพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้เร็ว แต่ข้อเสียก็คือมีไขมันที่เพิ่มตามมาด้วย กับ phase cut นะครับหรือว่าการกินให้น้อยลงเพื่อลดไขมันแล้วก็คงมวลกล้ามเนื้อเอาไว้ให้ได้มากที่สุด ซึ่งข้อดีก็คือไขมันเนี่ยลดลงเร็วจริงนะครับแต่กล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ performance ในการออกกำลังกายก็อาจจะลดลงตามด้วย ทีนี้นะเพื่อนๆอาจจะมีธงในใจแล้วนะครับก็คืออยากเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็อยากลดไขมันนะครับทำพร้อมกันไม่ได้หรอนะครับคุณมาถูกคลิปแล้วนะครับซึ่งการ diet ของต้นนะครับในระยะเวลา 6 ปีที่ผ่านมาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้นจะกินแบบ Carb cycling เป็นหลัก ซึ่งหากเพื่อนๆ search คำว่า Carb cycling นะครับความหมายตรงตัวตามใน reference จากเว็บ Healthline เนี่ยแปลว่าการปรับปริมาณการกินคาร์โบไฮเดรตเป็นช่วงๆ เพื่อช่วยในการลดไขมัน หรือคงระดับประสิทธิภาพในการออกกำลังกาย จากงานวิจัยในปี 2013 นะเขาให้กลุ่มทดลองใช้วิธี Carb cycling แค่ 2 วันต่อสัปดาห์ แล้วพบว่ากลุ่มทดลองเนี่ยมีน้ำหนักที่ลดลง รวมถึงร่างกายเนี่ยควบคุมอินซูลินได้ดียิ่งขึ้น และไขมันก็ลดลงอีกด้วยเมื่อทำติดต่อกัน 4 เดือนขึ้นไป ซึ่งสารอาหารที่ต้นจะกินใน 1 มื้อเนี่ยต้นก็จะกิน carb นะครับ50-60 กรัม โปรตีน 35-45 กรัม ไขมัน 10-20 กรัม ก็ตีเป็นมื้อละ 400-600 แคลอรี่นะครับ รวมตลอดทั้งวันเนี่ยต้นก็จะกินอยู่ 4 มื้อ พลังงานประจำวันที่ต้นกินอยู่ก็จะอยู่ที่ 1,800 ถึง 2,500 กิโลแคลอรี่ อันนี้เนี่ยต้นอธิบายนะให้เห็นภาพรวมนะครับของสารอาหารที่ต้นกินในแต่ละวันก่อนนะครับ ซึ่งอย่างต่อไปนี้นะคือขั้นตอนหรือว่าวิธีการทำ carb cycling ที่ต้นจะพยายามอธิบายให้ simple นะครับเข้าใจแล้วก็ทำตามได้ง่ายนั่นเอง สิ่งที่ต้นจะกินเท่าเดิมตลอดเลยนะครับจะเป็นโปรตีนแล้วก็ไขมันอยู่ที่ 130ถึง140 กรัม และ 50ถึง70 กรัมต่อวันตามลำดับนะครับเหตุผลที่เราคงสารอาหาร 2 อย่างนี้ให้เท่าเดิมตลอดนะครับเพราะว่าโปรตีนเนี่ยจะช่วยซ่อมแซมแล้วก็คงมวลกล้ามเนื้อของเราไว้ และไขมันเนี่ยสำหรับการดูดซึมวิตามินนะครับแล้วก็การทำงานของฮอร์โมนของเรา ส่วนสิ่งที่เราจะปรับตามเป้าหมายของเราก็คือเจ้าตัวคาร์โบไฮเดรตนะครับที่เป็นพลังงานหลักในการ training ของเรา แบ่งเป็น 2 วันหลักๆนะครับก็คือวันที่เรากินคาร์โบไฮเดรตสูงหรือว่า high carb day จะกิน carb อยู่ที่ 260-280 กรัมต่อวัน ยกตัวอย่างการกินในวัน high carb นะครับมื้อแรกของต้นจะเป็น oatmeal ที่มีข้าวโอ๊ตเป็น carb ปริมาณที่เยอะ มื้อที่2นะครับหมูกระเทียมตามสั่งนอกบ้านนะครับอันนี้ไม่ได้ทำเองนะครับสันนอกหมูผัดขิงนะครับมื้อที่ 3 และมื้อสุดท้ายนะครับข้าวกับยำเห็ดรวมอกไก่ หากเพื่อนๆสังเกตนะครับมื้ออาหารแต่ละมื้อเนี่ยจะมีข้าวเป็นส่วนประกอบที่ค่อนข้างสูงทุกมื้อเลยนะครับ ส่วนวันที่เป็น low carb day นะครับหรือวันที่คาร์โบไฮเดรตต่ำเนี่ยเราจะกิน carb อยู่ที่ 150-200 กรัมต่อวัน ยกตัวอย่างเมนูตอนเช้านะครับขนมปังปิ้ง 2 แผ่น กับไข่ขาว 4 ฟอง ไข่แดง 2 ฟอง มื้อที่2นะครับข้าวหมูกระเทียม อันนี้ต้องกินแทบทุกวันนะครับร้านนี้อร่อยมากๆ มื้อที่3นะครับยำเห็ดอกไก่นะครับและมื้อสุดท้ายนะครับอกไก่ผักรวมราดซอส3รสหากเพื่อนๆสังเกตนะครับจะมีอยู่ 2 มื้อนะที่ carb น้อยกว่าปกติ นั่นก็คืออกไก่ผักรวมราดซอส3รสนะครับกับมันหวานเล็กน้อย แล้วก็ใส่ผักเพิ่มขึ้นมา เพื่อเพิ่ม volume ของอาหารนะครับทำให้เราอิ่มนานยิ่งขึ้น และเห็ดรวมที่ไม่ได้ใส่ข้าวเพิ่มนะครับแต่มีเห็ดที่เยอะมากๆ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยอยู่ท้องได้นานยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่นของต้นเองเนี่ยเป็นกีฬา calisthenics ที่ค่อนข้างซีเรียสกับ performance ในวันที่เล่น upper body ส่วนท้องกับขาเนี่ยก็จะเล่นเพื่อกระชับนะครับแล้วก็เสริมความแข็งแรงเท่านั้น ลักษณะการทานของต้นก็เลยเป็นดังนี้นะครับ
ขอแทรกเวลาหน่อยนะครับทุกคน ตอนนี้ช่อง TLK นะครับมีระบบ Membership แล้วนะครับ ใครที่ขี้เกียจคิดโปรแกรมออกกำลังกายเอง และเวลาน้อยถูกใจระบบนี้แน่นอน เพียง 100 บาทต่อเดือนนะเพื่อนๆจะสามารถเข้าเล่นคลิปออกกำลังกายแบบเปิดทำตาม ที่ใช้เวลาเพียงแค่ 60-90 นาทีต่อวัน เป็นรูปแบบการฝึกที่ทั้งสร้างกล้ามเนื้อและก็ลดไขมันในเวลาเดียวกัน แถมยังสอนการจัดตารางแบบครบจบในที่เดียว สามารถไต่เลเวลได้ตั้งแต่มือใหม่จนถึงมือโปร การันตีโดยเพื่อนในกลุ่ม LINE Open Chat มากกว่า 1,000 คนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองกันไปเยอะมากๆ สมัครได้ที่ลิงก์ใต้ description หรือว่าปุ่มสมัครหน้าช่อง YouTube ผ่านคอมพิวเตอร์ แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
วันที่1 Handstand Day นะครับจะเป็น low carb นะครับเพราะใช้การยืดหดของกล้ามเนื้อที่ไม่ได้เยอะมาก วันที่2นะ Front Lever บวก Pulling Strength จะกินเป็น high carb เนื่องจากใช้พลังงานที่ค่อนข้างสูง โดยเฉพาะ Weighted Pull Up นั่นเอง วันที่3นะ Handstand บวก Push Vertical ก็จะกินเป็น High Carb Day เช่นกัน เพื่อเสริมพลังงานสำหรับทักษะสุดโปรดอย่าง 90 degree push up นะครับแล้วก็ push ในแนว vertical อื่นๆ วันที่ 4 นะครับ Legs Day นะต้นจะกินเป็น low carb นะครับสำหรับการเล่นขา วันที่ 5 นะครับ upper body volume นะครับจะเป็น high carb เพราะมีท่าตระกูลถ่วงน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะ และเพื่อเพิ่มมวลกล้ามเนื้อของเรา จัดได้เต็มสูบเลยนะครับ และวันที่ 6 กับวันที่ 7 ก็จะคงอยู่ที่สถานะ low carb นะครับแต่อาจจะมี high fat บ้างในบางครั้งนะครับสำหรับการทานกับครอบครัวหรือว่าแฟนนั่นเอง เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าสัดส่วนการทาน high carb นะครับแล้วก็ low carb ของต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 60-40%ตามลำดับ วันที่เราเล่นหนักเนี่ยก็จะกินเป็น carb สูงนะเพื่อเพิ่มพลังงานแล้วก็ขยายเพดานการฝึกของเราให้ได้ กล้ามเนื้อเนี่ยก็จะเพิ่มตามไปด้วย ส่วนวันที่เราไม่ได้สนใจ performance เนี่ยต้นก็จะทานเป็น low carb นะเพื่อฝึกกล้ามเนื้อหัวใจแล้วก็เผาผลาญพลังงานส่วนเกินไปในตัว ซึ่งวิธีการนี้นะครับก็เป็นวิธีที่ต้นทำมาตลอด 6 ปีนะครับแล้วก็สังเกตพัฒนาการของตัวเองเนี่ยสามารถเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ลดไขมันไปในตัวได้นะครับแต่อาจจะเป็นวิธีที่ค่อนข้างใช้เวลาหน่อยนะครับใช้เวลามากกว่าคนที่เขาจะเพิ่มกล้ามเนื้อด้วยการ bulk นะครับแล้วก็มา cut หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับแต่อันนี้จะเน้น maintain นะครับแล้วก็ทำในระยะยาวนะครับแถมมีหุ่น lean ตลอดทั้งปีได้อีกด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับดูเป้าหมาย goal สำหรับกีฬาตัวเองด้วยสำคัญมากๆเนอะเปรียบเทียบให้เห็นภาพก็คือถ้าเป็นผู้หญิงที่จะทำ carb cycling เนี่ยแล้วเขาอยากที่จะปั้นก้นนะครับแล้วก็เล่นขา มากกว่าช่วง upper body เนี่ยก็ย่อมที่จะมีเหตุผลให้กิน high carb day ในวันที่เล่นขามากกว่านั่นเองนะครับ ส่วนของต้นเองเนาะก็ calisthenics ก็จะไม่ได้แบบเน้น lower body ขนาดนั้น ก็จะไปกินนะครับเยอะในวันที่เล่น upper นะครับผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะชอบนะครับ upper body มากกว่าอยู่แล้ว อันนี้เข้าใจนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับสำหรับเทคนิคการกินนะครับ carb cycling นะพยายามอธิบายให้เข้าใจง่าย แล้วก็ทำตามได้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง TLK ด้วยนะครับก็ถ้าใครนะครับอยากเริ่มออกกำลังกาย calisthenics นะครับสามารถสั่งซื้ออุปกรณ์ได้นะครับที่ Line แอดตัวเล็กเล่นกล้ามนั่นเองนะครับก็ไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้านะอยากให้ต้นทำคลิปออกมาเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเจอใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ต้นต้องไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ